สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้ววันนี้ก็พบกับผมน็อตโตะละครลิงนะครับ ช่วงนี้สนับสนุนโดย ตั้งหวังเจ๊ง ไอติมทอด ถ้าไม่ทอด เราก็จะไม่เจ๊ง และแขกรับเชิญในวันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นผู้นำของพ่อบ้านใจกล้าหลาย ๆ ท่าน นั่นก็คือคุณถือดาบมากราบเมีย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่อนี้ใครเป็นคนตั้งให้ครับเนี่ย
ที่จริงแล้วชื่อนี้เป็น
คุณน่าจะเคี้ยวให้หมดก่อนนะ
ติด ฟัน ชื่อนี้คือคุณพ่อของคนตั้งให้ครับ
โอ้ย
ครับผม แต่ว่าที่จริงแล้วผมไม่ได้ชื่อนี้ ผมชื่อถือดาบมาฟันเมีย แต่พ่อผมกลัวเมีย ก็เลยถือดาบมากราบเมียครับผม
อ๋อแสดงว่าคุณไม่กลัวเมีย
ไม่กลัวครับผม
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ นี่ครับ ได้เจอตัวจริงของเขาสักทีนะครับ อันเนี้ยเห็นเขาบอกว่าคุณเนี่ยคือถูกยกย่องให้เป็นแบบพ่อบ้านใจกล้าแห่งปีเลยใช่ไหมฮะ
ก็ไม่ขนาดนั้นครับแหมจะยกย่องกันเกินไป
โอ้โห ถ่อมตัวจริงๆนะครับผม
ครับผม
แล้วอุดมคติเนี่ย ของพ่อบ้านใจกล้า มันเป็นยังไงครับ
โอ้โห นี่ไม่ได้เลยครับ เราคือราชสีห์ครับ เราคือผู้นำจะให้ใครมาสั่งเราไม่ได้ครับ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้ก็ต้องเป็นไม้ครับ
สุดยอดจริงครับ คุณนี่คือตัวจริงเลยนะฮะ
ครับผม
แล้ววันนี้เรามีปัญหาจากทางบ้านนะครับ อยากจะมาถามคุณถือดาบมากราบเมียนะฮะ คำถามวันนี้นะครับ เขาถามมาว่า เมียที่บ้านชอบใช้ล้างจาน ซักผ้า หุงข้าว ผมไม่อยากทำเลย จะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับ
โห แค่ได้ยินคำถามนี้ผมก็ขึ้นแล้วแบบ มัน รับไม่ได้ครับคำถามนี้
แค่คำถามแรกนะครับ เนี่ย อย่าบอกนะครับว่า
โอ้ ผมตะโกนเลย กู
โอ้ยนี่คุณขึ้นกูขึ้นมึงกับภรรยาเลยเหรอครับ
ธรรมดาครับ ตะโกนไปเลย กูไม่ทำเว้ย กูจะหุงข้าว ล้างจาน แล้วไปซักผ้าเว้ย ตะโกนบอกมันไปครับ
เพื่ออะไรครับ
เอ้า เราต้องมีศักดิ์ศรีครับ เราคือผู้นำ เราคือราชสีห์ เราคือผู้พิชิตของบ้าน เราจะไปทำตามเขาได้ยังไงครับ มันไม่เท่อะเราต้องเป็นตัวของตัวเอง
นี่คุณกำลังจะบอกว่า
โอ้โห เราต้องทำในแบบของเราครับ เราต้องไปหุงข้าว ล้างจาน แล้วก็ซักผ้า อ่ะ พอเราซักผ้าเสร็จแล้ว ข้าวสุกพอดี เรากินข้าวได้เลยครับ โอ้โห เห็นไหมคือผมวางแผนไปแล้ว ผมคิดไปแล้ว
แล้วเวลาที่เหลือเราก็ไปพักผ่อน
คุณจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เวลาที่เหลือคุณก็ไปกวาดบ้าน ไปถูบ้าน
อ๋อ ถือว่าใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ถูกต้องครับ เพราะเราคือ
คือ
ราชสีห์ของบ้านครับ เราคือผู้นำ
คุณทำแบบนี้บ่อยไหมครับ
ก็ ทุกวันครับ <laughs> นี่ผมทำจนไม่มีเวลากินข้าว เดี๋ยวขอกินข้าวโพดแป๊บนึงครับ
ถือแล้วว่านั่งกินข้าวโพดในรายการของเราเลยทีเดียวเชียวนะครับผม
ติดฟันด้วยครับ ต้องขออนุญาตครับนี่ครับ คือผมทำทุกวันทำเป็นกิจวัตรประจำวันเมียที่บ้านผมเนี่ยไม่กล้าจะมาบ่นมาเถียงมาว่าผมสักคำชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เพราะเราคือราชสีห์แห่งบ้านครับ
ผมยังเชื่อมั่นในตัวคุณ คุณสั่งเมียมาทำงานบ้านเลยใช่ไหมครับ
โอ้โหไป ไปเลยผมสั่งอย่างนี้เลย
โอ้ยนี่คุณไล่เมียออกจากบ้านเลยครับ
โอ้โห ผมโยนเงินให้ด้วยครับ
เอาเงินนี้ไปแล้วไม่ต้องกลับมา
มึงอยากจะซื้ออะไรอยากได้อะไรมึงเอาเงินนี้ไปซื้อ
แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณถือดาบมากับเมียที่มาให้คำแนะนำดีๆที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับพ่อบ้านเลย ขอบคุณจริงครับ
ครับตอนนี้ไม่ถามต่อแล้วครับ
เอาล่ะครับเราก็เสียเวลากันไปมากพอสมควรแล้วนะครับผม
เอ้ยเดี๋ยวคือผมมีวิธีครับทำให้แม่บ้านหรือว่าลูกๆในบ้านของทุกคนเนี่ยเวลาโมโหเนี่ยหายโมโหได้อย่างง่ายๆเลยครับ
ยังไงครับ
อ่ะไปดูเลยครับของหวานจะเยียวยาทุกสิ่งครับนี่เลยต้องร้านนี้เลยครับไอติมทอดตั้งหวังเจ๊งร้านเนี่ยอยู่ที่บางบ่อครับถ้าเข้ามาจากปากทางบางบ่อขับมาเรื่อยๆเลยครับก่อนถึงตลาดเสริมสุขร้านก็จะอยู่ขวามือครับริมถนนแต่ถ้าเรามาจากทางฝั่งตลาดเสริมสุขนะครับร้านก็จะอยู่ซ้ายมือครับเลยตลาดเสริมสุขมานิดนึงครับอยู่ซ้ายมือครับเห็นเลยชัดเจนครับ จะเป็นซุ้มแบบนี้เลยนะครับอยู่ริมถนนเลยครับเลยที่ผมชอบมากที่สุดก็คือไอติมทอดครับที่นี่ไอติมทอดลูกใหญ่มากครับราคาก็ถูกไม่แพงครับราดด้วยท็อปปิ้งฉ่ำๆเลยนะครับมีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะมากนอกจากไอติมทอดแล้วก็ยังมีไอติมตักสกู๊ปด้วยนะครับบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนไปลองดูครับร้านตั้งหวังเจ๊งไอติมทอดอร่อยจนลำไส้ต้องร้องขอชีวิต
เอาล่ะครับ ลองไปหาทานกันดูนะครับตั้งหวังเจ๊งไอติมทอด สำหรับวันนี้ ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
ครับเมียอยู่รอดสวัสดีครับสวัสดีครับ
กิน
เอา
ให้หมดเลยครับข้าวโพดเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวผมไม่มีเวลาเดี๋ยวต้องไปทำงานบ้านต่อ
นั่งกินอยู่นี่ให้หมดก่อนนะครับ
ครับผมกินด้วยกันครับ
ไม่เอาเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
โอเคสวัสดีครับเออเออ